คุณผู้ชมครับ คุณอยู่กับผมและ AutovisionMag ภายในงานมหกรรมยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปีกับ Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบ งานนี้บอกได้เลยว่าอันมานานนะครับสำหรับโปรโมชั่นและคนที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่สำคัญปลายปีอย่างนี้เนี่ยมาไม่ธรรมดา เพราะว่าภายในงานนี้มีรถยนต์ที่เปิดตัวใหม่ ทั้งเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือเป็น พี เอช อี วี รวมไปถึงรถยนต์อีกหลากหลายรุ่นครับ ต้องบอกว่าแต่ละบูธน่าสนใจมากมายเลยทีเดียว ก่อนจะไปชมบรรยากาศภายในงานกับผมและ AutovisionMag ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่อง AutovisionMag ของเราก่อนนะครับ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ครับ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมกันเลย คุณผู้ชมครับ ภายในงานมหกรรมยานยนต์อย่าง Motor Expo เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจก็คือบูธของรถปิกอัพ Isuzu นั่นเอง
เรานำรถที่ฮอตสุดในขณะนี้นะคะ ก็คือ All New Isuzu mu-X ซึ่งเพิ่งออกจำหน่ายไปเมื่อไม่นานมานี้ มาโชว์ทั้งหมด สี่ คัน แล้วก็มีรถที่ออกไปก่อนหน้านั้นคือ All New S Series อีก สาม คัน นอกจากนี้ก็มี All New Isuzu d-max หก คัน ในจำนวนนั้นเป็นรถแต่งพิเศษ สอง คันแบบ Outdoor นะคะ แล้วก็แบบ Racing ด้วยค่ะ mu-X ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะคะ เอ่อสำหรับระยะเวลาการส่งมอบรถนั้นขึ้นอยู่กับรุ่นรถ แล้วก็สีรถที่ลูกค้าเลือก ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็เรียนเชิญทุกท่านได้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศค่ะ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านที่บูธอีซูซุนะคะในงาน Motor Expo เพราะว่าเรามีแคมเปญนะคะลุ้นจับสลากทองคำแท้ทุกวันนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้โห คือสวยจริงๆ สวยทั้งคันเลยนะฮะ ทั้งล้ออลลอยใหม่ ข้างในเนี่ยหรูหรามาก แล้วก็กระจังหน้า ดูดิ เห็นไหม นี่ mu-X ใหม่อย่างเท่หรูหรามาก ๆ ภายใน Isuzu mu-X ใหม่นะฮะ โอ้โหหน้าจอกว้างมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน โอ้โห ชัดเจนอะขับขี่สบาย ที่สำคัญนะ Isuzu mu-X ใหม่ อยากให้มาชมจริง สวยแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ดีมาก ๆ เลย ขอบคุณครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของ AutovisionMag ครับ รู้เรื่องรถ ครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ Autovision แล้วพบกับสิ่งที่น่าสนใจในครั้งต่อไปครับ